สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เอาละครับคุณผู้ชมได้เวลาแล้วนะครับสำหรับการหาคำตอบเราก็จะมาทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องของการศัลยกรรมจมูกกันนะครับซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญมาฝากกันนะครับคุณหมอคนเก่งคนดังของเราครับ
คุณหมอดังประจำวันนี้ นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่ง ประวัติคุณหมอดัง จบจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งภาควิชาศัลยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Certificate in Plastic Surgery Prince of Wales Sydney ประเทศออสเตรเลีย
นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้คุยเรื่องจมูกเลยฮะศัลยกรรมจมูกหรือพูดกันสั้นๆง่ายๆก็คือทำจมูกนี่แหละฮะ
ครับผม
ครับผมคงต้องถามคุณหมอก่อนเลยว่ามันมันมีวิธีการทำได้กี่แบบล่ะครับกับการเสริมจมูกหรือทำจมูกตรงนี้
ฮะ ครับ ครับผม ฮะ ซึ่งปัจจุบันต้องยอมรับว่าเหมือนทางด้านศัลยกรรมเนี่ยนะฮะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ
ครับ
คือคนก็จะทำกันมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนื่องด้วย
ครับ
อ่า ความพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านทางการแพทย์เองก็ตาม หรือว่า อ่า เทคนิคใหม่ๆของหมอนะฮะที่ทำเลยทำให้ อ่า ผลข้างเคียงมันน้อยความนิยมก็เลยเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบัน อ่า ในช่วงของประมาณสักสองปีที่ผ่านมาเนี่ย อ่า มันก็มีการบูมในเรื่องของฟิลเลอร์เกิดขึ้นนะครับซึ่ง
อืม
จริงๆเนี่ย อ่า ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเนี่ย อ่า มันค่อนข้างจะเรื่องยาวหน่อย ถ้าจะอธิบายอย่างละเอียดอาจจะยากนะครับ
ครับ
ก็คือการเสริมจมูกเราจะแบ่งออกเป็น อ่า สองกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ ถ้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มของสารเติมเต็มนะฮะ สารเติมเต็มหรือ หรือฟิลเลอร์เนี่ยนะครับ ก็จริงๆคำว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันมี มันมีกว้างขวางนะฮะ มันกว้างขวางมากว่ามันคืออะไรบ้างนะฮะ
คือมันไอ้ฟิลเลอร์มันอยู่ที่มันเอาอะไร fill เข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ฟิลเลอร์คือเป็นชื่อรวม ชื่อรวมว่าฟิลเลอร์คือสารเติมเต็ม
ครับ
แต่จริงๆมันมีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
อ่า จริงๆแล้วในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ สารที่ยอมรับมีตัวเดียวเท่านั้นที่ถูกต้องแล้วก็ผ่านทาง
อืม
อ่า อย.อะไรเรียบร้อยนะฮะ ก็คือตัวของไฮยาลูรอนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะฮะจริงๆแล้วแต่
ครับ
อ่า อันนี้เป็นกลุ่มของเขาเรียกว่า อ่า ที่ไม่ถาวร นั่นคือว่า
อืม
มันจะสลายเองได้ แต่ถามว่าสารตัวที่หนึ่งที่ว่าเนี่ยนะฮะ มันสลายจริงๆไหมเนี่ย มันไม่ได้สลายจริงๆนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วมันจะกระจายออกข้าง
อ
นะฮะ กระจายออกืข้างแล้วมันก็สลายแค่บางส่วนนะฮะ
ม
ดังนั้นเนี่ย อ่า การใช้ฟิลเลอร์มาเสริมจมูกเนี่ย อาจจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนัก ยกเว้นว่าเราเสริมแค่นิดเดียวนะฮะ เช่น อ่า คนที่ อ่า จมูกโด่งอยู่แล้ว แต่ขาดจุดนิดจุดหน่อยนิดเดียวนะฮะ
ครับ
เราสามารถจะเติมฟิลเลอร์เข้าไปได้ แต่ถ้าหากว่าจะต้องเติมเยอะๆนะฮะแต่ถ้าเติมเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะดูสวยอยู่ชั่วคราวนะฮะสักระยะหนึ่งต่อมาเนี่ยมันจะกระจายปุ๊บนะฮะก็จะดูเหมือนจมูกโตๆหนาๆบวม
อืม อ๋อคือ คือสมมุติว่าเราอยากได้จมูกสอ่ะสำหรับคนที่สมมุติว่า
ๆครับ
ไม่ค่อยมีดั้งอย่างนี้นะเอาเอาพูดกันแบบง่ายๆเลยแล้วเราอยากจะทำขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างจะเยอะ
ฮะฮะ ครับ ครับ
เงี้ยฮะฉีดฟิลเลอร์ขึ้นมาปุ๊บ
เยอะมาก
ฉีดมาปุ๊บตอนแรกก็อาจจะแบบ
ฮะ สวยฮะ
แหลมสวยเชียวแหละเธอแต่ว่าคุณหมอบอกว่าได้แค่ช่วงเดียว
ครับครับครับ ช่วงเดียว
ช่วงเดียวเนี่ยสัก
ฮะ เอ่อแล้วแต่ครับคือเขาจะเข้าใจว่ามันสลายอาจจะสามเดือนสี่เดือนหก
โอ้สามเดือนเองเหรอฮะ
ใช่ฮะอาจจะสามเดือนสี่เดือนหรือบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นขึ้นกับแต่ละบุคคล
ครับ
พอมันมันกระจายออกข้างปุ๊บอ่าบางทีคนไข้เข้าใจผิดว่า
อืม
มันสลายเขาก็ไปฉีดเติมอีก
ครับ
อ่าพอฉีดเติมยิ่งเติมยิ่งเติมนะฮะก็ยิ่งหนาบวมขึ้นซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
การแก้ไขมีทางเดียวคือต้องผ่าตัดแล้วไปขูดออกอ่าการฉีดเพื่อไปสลายอาจจะสลายได้แค่นิดเดียว
โอ้ย มะเหรอฮะถึงขนาดต้องกรีดแล้วไปขูดออกเลยเหรอฮะอ๋อผมนึกว่าอันนั้นมันแบบส่วนใหญ่เวลาเราจะได้ยิน
ใช่ครับ ผ่าตัด ใช่ครับผ่าตัด ครับว่า
มักจะเป็นซิลิโคน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆฟิลเลอร์ก็มีผล
ใช่ครับ ครับใช่
ความเสี่ยงแบบนั้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงฟิลเลอร์ตัวที่หนึ่งก็คือกลุ่มของไฮยาลูรอนไปแล้วนะฮะตัวอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยยังก็ยังไม่ได้ถูกต้องนักนะฮะกลุ่มของ
ครับ ครับ
semi permanent นะครับพวก polyacrylamide นะฮะพวกนี้เนี่ยพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะไปสร้างพังผืดแล้วก็แข็งแล้วก็เวลาที่ต้องผ่าตัดแก้ไขเนี่ยยิ่งยุ่งยากกว่าตัวแรกด้วยซ้ำนะครับนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ตัวอื่นนะฮะในเรื่องของสารเติมเต็มมันก็จะมี
อืม ครับ
ตัวใหม่มาเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสารที่ไม่ได้ผ่านอย.นะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกต้อง
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือผลไม่ดีและอาจจะมีอันตรายด้วยนะครับ
อืม
และยังมีสารแปลกๆอีกเยอะที่ที่คนอาจจะแอบนำเข้ามาฉีดกัน
ครับ
นะครับอา อาจจะไปฉีดประเภทของเสริมสะโพกเสริมหน้าอกซึ่งต้องบอกว่าฟิลเลอร์ที่แท้จริงที่ถูกต้องเนี่ยมันมันอาจจะไม่มากพอที่สามารถจะไปฉีดเสริมหน้าอกหรือเสริมสะโพกได้เพราะถ้าฟิลเลอร์ที่ถูกต้องนะครับราคาจะสูงมาก
อืมพอไปฉีดเสริมหน้าอกหรือเสริมสะโพกเนี่ยมันจะต้องใช้ปริมาณเยอะมากเพราะฉะนั้นจะแพงมาก
นะฮะ ต้องใช้เยอะมากใช่ครับ แพงมากซึ่งสารอื่นๆที่เข้ามาฉีดเนี่ยมักจะเป็นสารที่ไม่ถูกต้องอาจจะเป็น ฟิลเลอร์ที่ที่ไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์หรือของปลอมเลยก็มี
อืมซึ่งแน่นอนว่าพอมันไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์แล้วฟังดูเป็นของปลอมก็ต้องเป็นอันตรายอยู่แล้ว
นะฮะใช่ ครับ ครับ อันตรายและยิ่งถ้าไปเจอ หมอเถื่อนนะครับหรือหมอ
ครับหมอกระเป๋า
หมอกระเป๋าหิ้วซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีความรู้พื้นฐานทางด้านโครงสร้างของอวัยวะร่างกายเราเส้นเลือดอยู่ตรงไหนกล้ามเนื้ออยู่ไงเขาไม่ทราบเขาใช้วิธีการดูและจำมาไงฮะเขาก็จะไม่ทราบรายละเอียดจริงๆว่าข้างในเนี่ยเนื้อมันเป็นยังไงนะเขาทำฉีดไปอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามันต้องหลบอะไรระวังอะไร
อืม ครับ
นะนอกจากวิธีการฉีดที่อันตรายแล้วสารที่เขามาใช้ฉีดเนี่ยอันตรายด้วย
อืม
นะฮะซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นสารแปลกปลอมพอฉีดเข้าไปปุ๊บร่างกายเราจะรับไม่ได้นะฮะก็จะสร้างพังผืดขึ้นมาหนาตัวขึ้นเรื่อยๆนะฮะบางคนฉีดจมูก
ครับ
บางคนฉีดสะโพกฉีดหน้าอกมันก็จะเป็นก้อนๆไตๆเป็นตุยๆหนาๆหรือว่าเป็นคลื่นนะฮะซึ่งทรงก็จะไม่สวยงามผ่าตัดแก้ไขก็เรียกว่าบางครั้งอาจจะทำไม่ได้เลยเหมือนกับเสียไปเลย
อืม ครับ ตกลงแล้วเราทำจมูกมีกี่แบบนะครับคุณหมอได้พูดถึงแบบแรกคือฟิลเลอร์ไปแล้ว
ครับผม ได้ครับอันนี้เราก็ย้อนกลับมานั่นคือวิธีที่มาตรฐาน standard และก็ยังปลอดภัยที่สุด
ครับ
นะครับซึ่งถ้าจะเสริมจมูกให้ได้ผลดีให้ได้สวยยังไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่าการเสริมแบบปกตินะครับก็คือว่าการผ่าตัดแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะฮะ
ซึ่งก็คือการ อืม
วัสดุที่ใช้ในการเสริมเนี่ยอาอาจจะมีหลายๆชนิดนะครับตัวที่นิยมที่สุดยังคงเป็นซิลิโคนซึ่งได้ผลดีที่สุดซิลิโคนก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
ครับ
medical grade ก็คือเป็นซิลิโคนที่ผลิตมาเพื่อผ่าตัดใส่ไปว่าร่างกายคนไม่ใช่ซิลิโคนอุดรูรั่ว
ครับ อืม
ไม่ใช่ซิลิโคนแท่งใช่ครับมัน
ไม่ใช่ที่ไปซื้อตามห้างเมกะสโตร์ทั้งหลาย
คนละอย่างกันอันนี้เขาจะผลิตมาโดยเฉพาะนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็เป็นแท่งมาหรืออาจจะเป็นสำเร็จรูปก็ตาม
ขอ ขอ ขอจับหน่อยได้ไหมครับหมอ
ได้ครับเจอเลยฮะมันก็จะอาจจะ feel คล้ายๆยางลบ
อุ๊ยเหมือนยางลบเลยนะฮะ
คล้ายๆยางลบครับแล้วก็เราก็มาเหลาตกแต่งให้เหมาะกับสัดส่วนของโครงสร้างใบหน้าแต่ละคนโดยดูที่โครงสร้างพื้นฐานของใบหน้าด้วยนะฮะดูที่ความชอบของคนไข้แต่ละคนว่าต้องการโด่งมากน้อยทรงประมาณไหนแล้วเราก็ปรับให้เข้ากับฐานกระดูก
ของแต่ละคน ครับ
แล้วก็โครงหน้าแล้วก็ต้องดูด้วยว่าเนื้อคนนั้นๆเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เท่าไหร่ไม่ฝืนเกินไปฝืนเกินไปถึงใช้วิธีนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน
ไม่ ไม่ ไม่อะไรเกินไปนะ
ไม่ฝืนจนเกินไป
ฝืนเหรอฮะ
ครับฝืนเกินไปเช่นบางคนจมูกสั้นมาบอกว่าอยากได้จมูกยาวๆจมูกแค่สั้นอยากได้จมูกยาวสวยๆ
อืม
บางทีก็ทำไม่ได้เพราะถ้าเราฝืนมากเนี่ยเนื้อตรงนั้นจะรับไม่ไหวแล้วมันก็จะบางลง
อืม
นะฮะอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของบางจนใสหรือทะลุเกิดขึ้นได้นะฮะอันนี้ก็ต้องทำโดยย้ำว่าแพทย์ผู้ชำนาญอยู่ดีนะฮะต้องเป็นแพทย์ผู้ชำนาญดีวัสดุอื่นนอกจากซิลิโคนก็เป็นตัวอื่นๆเช่นอันนี้ก็เป็น
อืม ครับผม ครับ
พี ที เอฟ อี นะครับก็เป็นวัสดุที่ใช้เสริมอีกลักษณะหนึ่งคือคือไม่ได้เป็นวัสดุใหม่นะฮะคือเป็นสิ่งที่ใช้อยู่แล้วในร่างกายเช่นการผ่าตัดเส้นเลือดนะฮะใช้เป็นเส้นเลือดเทียมต่างๆนะฮะซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็สามารถใช้ในการเสริมอวัยวะต่างๆได้
ครับ
นะฮะแล้วก็มีมานานแล้ว
จะรู้ได้ไงฮะว่าเราเหมาะกับอันนี้ชื่อ ชื่อผมจำชื่อไม่ได้ละอะไร
พี ที เอฟ อีฮะฮะครับ
พี ที เอฟอีหรือว่าซิลิโคน มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
คือ อ่าซึ่งปัจจุบันผมว่าโดยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cost ค่าใช้จ่ายเนี่ยซิลิโคนเนี่ยก็ราคาจะจะไม่ได้ต่ำแต่ก็ไม่ได้สูงเกินไปแต่
ครับ
พี ที เอฟ อี ราคายังสูงอยู่มากนะครับแล้วก็ในเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดของคุณหมอแต่ละท่านต้องแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านบางท่านก็ใช้แต่ชนิดนี้บางท่านก็ใช้แต่ชนิดบางท่านใช้ทั้งสองอย่าง
อืม อืม ครับ
นะฮะแต่ถ้าพูดถึงอันไหนที่เหมาะก็คือยังเป็นซิลิโคนอยู่
แล้วสำหรับคนที่จะมาทำล่ะครับ มันมีข้อควรระวังหรือมีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดอะไรยังไงบ้างว่า
ครับ
อะไรควรอะไรไม่ควรทำได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยคุณหมอ
ครับ อันแรกก็คือต้องเช็คความรู้สึกเราจริงๆก่อนว่าจริงๆเราอยากจะทำศัลยกรรมที่มีเจตนาชัดเจนไหมถ้าหากเรามีปัญหาเรื่องของแบบบางคนเข้าใจผิดว่าเออ แฟนไปมีกิ๊กหรืออะไรต่างๆแล้วอยากจะให้แฟนกลับมาแล้วทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันมันไม่ตรงไปตรงมา
อืม มันอาจจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
อาอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบพอทำแล้วปุ๊บผลดีหรือไม่ดีเขาก็ไม่พอใจ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเรามีเจตนาที่ชัดเจนแล้วว่าโอเคเราเราเข้าใจแล้วว่าศัลยกรรมเนี่ยคือการผ่าตัดเข้าไปคุณหมอก็จะใส่ซิลิโคนเข้าไปให้มันดูโด่งขึ้นพอโด่งขึ้นเราอาจจะดูดีขึ้นทำให้หน้าที่การงานดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นอันนี้โอเคนะฮะและเราจึงต้องศึกษาต่อไปอีกว่าผลภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะหรือผลที่ได้รับเนี่ยมันจะประมาณไหนถ้าเกิดผิดพลาดเรารับได้ไหม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะนอกจากนี้ก็ต้องศึกษาว่าสถานที่เราจะไปผ่าตัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่คุณหมอมีความชำนาญไหมนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางไหมไม่ใช่หมอเถื่อนนะครับหรือเป็นหมอที่จบเฉพาะทางจริงๆนะฮะ
อืม ครับ
พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเรารู้ว่าว่าผลการผ่าตัดจะได้ประมาณนี้เกิดภาวะผิดพลาดเราทำใจได้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงคืออย่าคาดหวังสูง
อืม
กับมันเพราะว่าถ้าบางคนเนี่ยมีความคาดหวังสูงในตัวว่าทำแล้วปุ๊บเนี่ยจะต้องสวยมากจะต้องแบบได้อย่างที่คิดเป๊ะมันจะไม่ได้อย่างนั้น เพราะการผ่าตัดเนี่ยไม่มีอะไร
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็พอเราได้สถานที่แล้วเนี่ยก็ลองมาดูว่ารูปทรงสไตล์ที่ชอบเราเป็นยังไงแล้วลองปรึกษาคุณหมอแต่ละท่านดูว่าสไตล์ที่ชอบอย่างเงี้ยมันเข้ากับหน้าเราไหมแล้วคุณหมอคงจะดูว่าหน้าที่เหมาะสมนะเข้ากับหน้าเราเราอย่าไปฝืนคุณหมอบางทีเนี่ยเราเข้าใจผิดว่าเราอย่างนี้แล้วจะสวยแต่จริงๆมันอาจจะไม่เข้ากับหน้า
ครับ
คุณหมอก็ปรับให้เข้ากับหน้าและเนื้อที่ไหวอีกทีนึง
อืม มีไหมครับคุณหมอที่เดินเข้ามาแล้วแบบ หนูอยากทำค่ะ อ่า อยากทำแบบไหนคะ ไม่รู้ค่ะ คุณหมอว่าแบบไหนดีอะคะ
มีครับถ้าถ้าอย่างนี้เราก็อาจจะเอารูปภาพให้ดูว่าประมาณไหนที่ชอบนะฮะเพราะบางทีเนี่ยเขาด้วยความที่ไว้ใจเรามากนะฮะไว้ใจคุณหมอที่จะผ่าตัดให้มากเนี่ยพอทำออกมาแล้วอ่ามันอาจจะไม่ได้ตรงใจตามที่เขาคิดเป๊ะนะฮะเขาคิดคิดว่าทำเสร็จปุ๊บแหมน่าจะโด่งกว่านี้หน่อย
อืม ครับ อืม
แหมน่าจะเตี้ยกว่านี้หน่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยควรจะสื่อสารกับคุณหมอที่ผ่าตัดให้เราอย่างชัดเจนก่อนว่าเออเราชอบประมาณนี้เราไม่ชอบประมาณนี้ไม่ชอบยังไงเนี่ยบอกให้หมดนะฮะเห็นเพื่อนทำมาแล้วเกิดปัญหานู่นนี่ตรงนี้สูงไปนี่ไปเอาให้ชัด
อืม ครับ ครับ
นะฮะจะได้จะได้ใกล้เคียงกับความต้องการเราที่สุด
อีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้อยากรู้เอง แล้วสมมุติว่าทำเสร็จแล้วมันไม่ชอบอะคุณหมอ มันสามารถปรับเปลี่ยนเอาเข้าเอาออกปรับไปปรับมา มันมีข้อจำกัดไหมว่าทำได้กี่ครั้งอะไรแบบเนี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้เป็นครั้งแต่ทางที่ดีทำศัลยกรรมเนี่ยถ้าตัดสินใจที่ทำแล้วเนี่ยควรจะทำแค่ครั้งเดียวนะฮะเพราะว่าถ้าทำผ่าตัดหลายครั้งเนี่ยยิ่งกระตุ้นให้เกิดการสร้างพังผืดเกิดขึ้น
อืม อืม
ความเสี่ยงในการอักเสบติดเชื้อบวมนานต่างยิ่งสูงขึ้นแล้วก็เจ็บมากขึ้นด้วยนะฮะดังใช่ครับเพราะว่าครั้งหลังๆเนี่ยพังผืดเยอะปุ๊บพอฉีดยาชามันจะเจ็บมากกว่าครั้งแรกใช่ครับดังนั้นเนี่ยผลที่ดีที่สุดคือครั้งแรก
อ๋อเหรอครับ อ๋อ ครับ
นะฮะสมมุติว่าถ้ามันเกิดผิดพลาดจริงๆถึงแม้ว่าทำโดยหมอเฉพาะทางจริงๆแล้วมันก็อาจจะผิดพลาดได้เหมือนกันถ้าผิดพลาดถ้าต้องผ่าแก้ไขก็สามารถทำได้ถ้าผ่าด้วยวิธีการที่ถูกต้องโดยแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลงไปฉีดสารต่างๆที่มันแปลกปลอมต่างๆนะฮะหรือใช้ผิดวิธีพวกนี้ผ่าตัดแก้ไขนอกจากไม่ได้แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายนะฮะถึงชีวิตได้นะฮะการทำศัลยกรรมเนี่ยไม่ได้ชักชวนให้ทำนะครับไม่ได้บอกว่ามันดีควรจะทำทำแล้วจะต้องดีผลมีผลดีเสมอไป
ครับ ครับผม ครับ
ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย บางครั้งเนี่ยถ้าเรามั่นใจในตัวเองเราอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องพยายามที่จะไปทำนะฮะก็คือดูว่าเออเรา
ครับ
happy กับชีวิตเราแล้ว เรามีความสุขไม่ต้องไปทำนะครับแต่ถ้าเรายังมีจุดบางจุดที่อาจจะถ้าทำแล้วเติมความมั่นใจให้เรามากขึ้น
ครับผม
เราจะสามารถที่จะเข้าสังคมได้ดีขึ้น มีความมั่นใจขึ้น หน้าที่การงานเรามั่นใจในการพบปะคนก็ตัดสินใจทำไปแต่ขอให้ศึกษาให้ละเอียดก่อนทำเสมอนะฮะอย่าพลาดไปโดยเฉพาะหมอเถื่อนเนี่ยอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่ายังมีปัญหานี้อยู่อีกเยอะมากนะครับซึ่งพยายามที่จะสื่อสารตลอดเวลาว่าอย่าไปพลาดอย่าไปพลาดมันก็ยังมีมาเรื่อยๆ
ครับผม อืม อืม นั่นน่ะสิฮะนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็มีตัวอย่างให้เห็นค่อนข้างจะเยอะนะครับออกรายการทีวีสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์เยอะแยะเต็มไปหมดส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่เอาสะดวกหรือแม้แต่ปัญหาหลักๆเลยเอาถูกนะครับอะไรที่มันดูถูกผิดปกติมันมักจะผิดปกตินะครับขอให้สรุปไว้แบบนั้นเพราะฉะนั้นก็นี่แหละฮะมาหาผู้เชี่ยวชาญกันแล้วก็อย่างที่คุณหมอได้บอกผมคิดว่าสรุปได้อย่างชัดเจนไม่ได้มาชักชวนนะครับแต่ถ้าคิดจะทำจริงๆอย่างน้อยวันนี้เรารู้แล้วก็เข้าใจแล้วว่าอะไรคือสิ่งสำคัญแล้วก็เอาผู้เชี่ยวชาญมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วด้วยนะครับต้องขอบคุณนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับขอบพระคุณคุณหมอครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้ากับ Health Tips ซึ่งรออยู่ด้วยครับ